วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ตั้งอยู่เลขที่192ถนนวารีราชเดชหมู่5บ้านสองคอนตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยะโสธรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยมีนางพัฒนาศรีชนะผู้รับไปอนุญาตและดรพิกิจสศรีชนะเป็นประธานคณะกรรมการบริหารวิทยาลายัย ภายใต้การบริหารงานโดยดกรกเร์พศรีชนะผู้จัดการวิทยายลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์นายธีรคุณชวะผู้อำนวยการวิทยายลายัยดอรอภิญญาศรีชนะรองผูอ้อำนวยการฝ่ายวิชาการและฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานางสาวนภพทร,รกาลาจักรองผูอ้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรและฝ่ายแผนง,งานและความร่วมมือด้วยความมุ่งมั่นปั้งใจสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีสีพิพัฒน์อินเตอร์ปัจจุบันวิทยาลัยเทคโนโลยีสีพิพัฒน์อินเตอร์จัดการเรียนการสอนใน2หลักสูตรได้แก่ประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงทั้งระบบปกติและทวิภาคีประกอบด้วย4ประเภทวิชา 1. ประเภทวิชาอุตสาหกรรมสาขาวิชายานยนต์โดยมีขอบข่ายสาขาวิชา คือเพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีสมรรถนะทางเทคนิคและการแก้ไขปัญหาวิเคราะห์ปัญหาตรวจซ่อมบำรุงรักษารถยนต์รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์รถบรรทุกและรถบัสต,ตามระยะทางบริการงานระบบยานยนต์งานเคลื่อจนจักรกลหนักระบบปรับอากาศยานยนต์บริการระบบต้นกำลังอุตสาหกรรมและสามารถวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ได้ด้วยตนเอง ปฏิบัติงานตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประเภทวิชาอุตสาหกรรมสาขาวิชายานยนต์ช่างยนต์นี้สามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพดังนี้ช่างซ่อมเครื่องยนต์ดีเซลช่างซ่อมรถยนต์ช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศรถยนต์ขนาดเล็กช่างซ่อมรถแท็กเตอร์การเกษตรช่างเทคนิคเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ ช่างบำรุงรักษารถบรรทุกและรถบัสช่างซอมรถจักรยานยนต์ช่างแมคคาทอนิกส์ในรถยนต์และสามารถสอบบรรจุเพื่อรับราชการในหน่วยงานของราชการได้สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะและมีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ประยุกต์ใช้เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ในงานด้านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ออกแบบวิเคราะห์งานพัฒนาซอฟต์แวร์สร้างปรับตั้งควบคุมแก้ไขและบำรุงรักษาบุคคลที่ประกอบอาชีพในสาขาวิชานี้สามารถปฏิบัติงานช่างอิเล็กทรอนิกส์ในสถานประกอบการและประกอบอาชีพอิสระให้ความรู้และทักษะเพื่อศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นพร้อมทั้งปฏิบัติงานตามแบบแผนข้อกำหนด ผู้มือมาตรฐานการทำงานตามหลักความปลอดภัยผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพดังนี้ช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่าง,งควบคุมด้วยระบบโปรแกรม m a เบิลลอจิกคอนโทรเลอร์ช่างควบคุมหุ่นยนต์นักพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์อัจฉริยะนักพัฒนากระบวนการผลิตชั้นสูงช่างติดตั้งระบบอัจฉริยะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้าเพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะความสามารถในการออกแบบติดตั้งควบคุมตรวจสอบวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาบำรุงรักษางานด้านอุปกรณ์ไฟฟ้าและจัดการงานในงานระบบไฟฟ้าภายในอาคารและภายนอกอาคารงานระบบไฟฟ้าตู้ควบคุมงานระบบไฟฟ้าและข้อขัดข้องในงานไฟฟ้าอุตสาหกรรมงานระบบเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็น ผู้สำเร็จการศึกษาสาขาวิชาช่างไฟฟ้าสามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพดังนี้ช่างไฟฟ้าภายในอาคารช่างควบคุมด้วยระบบโปรแกรมช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมผู้ปฏิบัติงานเดินเครื่องบำรุงสาขาวิชาช่างก่อสร้างจัดอยู่ในสาขาวิชาชีพอุตสาหกรรมก่อสร้างและการผังเมือง โดยมีขอบเขตสาขาวิชาคือการปฏิบัติงานด้านการเขียนแบบและประเมินราคางานก่อสร้างและโครงสร้างอาคารบุคคลที่ประกอบอาชีพในสาขาวิชาชีพนี้ทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารพักอาศัยงานระบบสาธารณูปโภคข,ของหน่วยงานราชการหรือสถานประกอบการเอกชนผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสาขาวิชาช่างก่อสร้าง สามารถประกอบวิชาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพดังนี้ผู้ประกอบอาชีพช่างเขียนแบบก่อสร้างช่างประเมินราคาช่างสำรวจเพื่อการก่อสร้างช่างควบคุมงานก่อสร้างนักปฏิบัติการภายในห้องทดสอบวัสดุด้านวิศวกรรมช่างเขียนแบบจำลองสารสนเทศอาคารช่างจัดทำอาคารให้สมบูรณ์ช่างติดตั้งระบบโครงสร้างสำเร็จรูป พนักงานขายวัสดุทางด้านงานก่อสร้างเจ้าพนักงานและข้าราชการในหน่วยงานของข้าราชการได้ 2. ประเภทอุตสาหการรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลเพื่อให้ผู้เรียนสามารถตัดสินใจวางแผนและแก้ไขปัญหาที่ไม่คุ้นเคยหรือซับซ้อนและเป็นนามธรรมในงานอาชีพธุรกิจดิจิทัล การประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะทางวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการแก้ปัญหาและการปฏิบัติงานธุรกิจดิจิทัลบริหารจัดการประสานงานและประเมินผลการปฏิบัติงานอาชีพธุรกิจดิจิทัล้ดยตนเองวิเคราะห์และออกแบบประยุกต์ใช้นวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลสามารถประกอบอาชีพ ในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพดังนี้นักวิเคราะห์ออกแบบระบบนักพัฒนาระบบนักทดสอบระบบนักออกแบบการาฟิกส,สำหรับเว็บไซต์นักพาณิช Electronic นักสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ 3. ประเภทวิชาบริหารธุรกิจสาขาวิชาบัญชีจัดการอยู่ในสาขาวิชาชีพการเงินและประกันภัยอาชีพผู้ปฏิบัติงานด้านบัญชีโดยมีขอบเขตสาขาวิชา คือมีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับผลขาดทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นด้านเครดิตของลูกหนี้และหนี้ศูนย์การวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสาขาวิชาการบัญชีสามารถประกอบวิชาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพดังนี้อาชีพผู้ปฏิบัติงานด้านบัญชีพนักง,งานธุรการพนักง,งานธุรการบัญชีพนักง,งานการเงิน ผู้ช่วยพนักง,งานบัญชีพนักง,งานบัญชีสต็อกสินค้าเจ้าหน้าที่บริหารจัดการสาขาพนักง,งานฝ่ายสินเชื่อเจ้าหน้าที่บัญชีประจำสำนักง,งานบัญชีสาขาวิชาธุรกิจค้าปีกหลักสูตรทวิภาคีสาขาวิชาจัดการธุรกิจค้าปีกเน้นให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถเสริมสร้างทักษะการปฏิบัติงานได้จริงพร้อมกับการหารายได้ระหว่างเรียนซึ่งวิทยาลัยได้มีความร่วมมือกับบริษัทในเครือ ทำการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาระบบทวิภาคีอย่างต่อเนื่องเมื่อสําเร็จการศึกษาสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยทั้งภาครัฐและเอกชนและสามารถทํางานในสถานประกอบการด้านธุรกิจต่างๆได้ 4. ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสาขาวิชาการโรงแรมโดยมีขอบเขตสาขาวิชาคือการบริหารงานบุคคลในงานโรงแรมเทคนิคการสื่อสารในงานโรงแรม การอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในงานโรงแรมอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยในงานโรงแรมผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มอาชีพการโรงแรมสาขาวิชาการโรงแรมสามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพดังนี้ผู้จัดการรองผู้จัดการและเป็นพนักง,งานบริการส่วนหน้าของโรงแรม พนังกงานบริการอาหารและเครื่องดื่มและผู้ปรุงอาหารตะวันตกส่วนหนึ่งของผู้ประสบความสำเร็จของวิทยาลัยเทคโนโลยีสีพิพัฒน์อินเตอร์ิみなさん、おはようございます。 สวัสดีค่ะชื่อตายยนธิดาพันเพชรพี่จบมาสามจากโรงเรียนบ้านนองมีและเข้าศึกษาปวชต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสีพิพัฒน์อินเตอร์จากขาการบัญชีค่ะพี่จบการศึกษาในปี2560จากนั้นทางวิทยาลัยได้สนับสนุนให้พี่เข้าโครงการฝึกงานต่างประเทศซึ่งประเทศ,ซ,เทศซึ่งเป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะ และพี่ก็ได้ทําการสอบสัมภาษณ์งานผ่านเข้าเตรียมตัวกับบริษัทไทยเวิร์กเกอร์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทคู่สัญญากับทางวิไลมันจะได้เลยค่ะว่าปลอดภัยส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางว,วิทยาลายัยเทคโนโล,โลยีสีวิพัฒนเตอนเตอร์ได้ทําการออกค่าเดินทางให้พี่ก่อนแบบกู้ยืมไม่มีดอกเบี้ยค่ะและตอนนี้พี่ทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในเมืองมิเอค่ะพี่ทำงานมาได้6ปีแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าคงจะต่อสัญญาไปเรื่อยๆค่ะพี่ก็คิดถึงบ้านเหมือนกันนะคะแต่ว่าในทุกๆครั้งที่พี่ได้โอนเงินกลับบ้านดูแลครอบครัวค่าใช้ใจ่ายต่างๆรวมทั้งที้สินที่เคยกู้ยืมมาตอนนี้พี่ก็ได้ทำการชำระหมดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ได้เราดูแลครอบครัวก็ดีนะคะมีโอกาสดีๆได้มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น พี่ก็อยากให้น้องๆได้รับโอกาสดีๆเหมือนพี่นะคะพี่จึงอยากเชิญชวนให้น้องๆได้มาศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคโนโล,โลยีรีพิพัฒน์อินเตอร์ทุกคนทำได้ค่ะขอแค่มีความตั้งใจมุ่งม,มั่นในตัวเองก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะเพราะว่าพี่ก็สู้ชีวิตเหมือนกันค่ะตั้งใจนะคะน้องๆแล้วไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับที่กําลังรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนําตัวก่อนนะครับผมสิบโทธนากรทองลานะครับอตอนนี้ก็รับราชการทหารอยู่ในตําแหน่งนายสิบข่ากองทหารชุดต่อต้านข่าวกองนะครับที่ค่ายกําแพงเพชรอ克ชโยธินสังกัดกองพันข่าวกองทหารนะครับพี่ก็เป็นสิทธิ์เก่านะครับหนึ่งคนในสิทธิ์เก่า ที่ศิพัฒอินเตอร์นะครับที่จบมานะครับได้มีโอกาสได้ไปทํางานที่ต่างประเทศแล้วก็ได้รับราชการทหารนะครับก็ที่จบชั้นปวชนะครับปีที่3ส,สาขาช่างยนต์นะครับจบมาก็ได้งานทําเลยนะครับก็ได้ไปทํางานที่ต่างประเทศก็ เพราะทางวิทยาลัยได้มอบปรกาศและก็มอบทุนให้ผู้ที่สอบแข่งขันได้ไปทำงานที่ต่างประเทศฝากให้น้องๆน,นะครับที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเรียนวิทยาลัยนี้แล้วจบแล้วจะมีงานทำไหมนะครับมีงานรองรับไหมนะครับก็อย่างที่พี่พูดนะครับที่พี่รับราชการทหารนะครับก็เพราะเพราะว่า ก็ใช้วุฒิวุฒิปวชจากวิทยายลัยนะครับที่ไปทํางานที่ต่างประเทศก็ใช้วุฒิปวชจากวิไลนะครับวิทยายลัยเทคโนโลยีสีพิพัฒน์พินเตอร์บริหารงานภายใต้การดูแลของดรกรภัสรศรีชนะผู้จัดการวิทยายลัยพร้อมทีมผู้บริหารผู้มีประสบการณ์ในการทํางานทั้งด้านวิชาการและกิจกรรมมีปณิธานที่มุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาทักษะฝีมือ ให้กับลูกหลานในเขตอำเภอกุดชุมและอำเภอใกล้เคียงภายในวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์มีการจัดกิจกรรมต่างๆนอกเหนือจากด้านวิชาการให้แก่นักเรียนนักศึกษาอีกทั้งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆส่งเสริมกิจกรรมช่วยเหลือสังคมในด้านจิตอาสาและบูรณาการให้สำเร็จการศึกษาเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความรู้และมีทักษะวิชาชีพ ได้มาตรฐานระดับสากลเป็นที่ยอมรับของสังคมพ้ามศักยภาพในการแข่งขันในระดับอาเซียนมุ่งเน้นการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศวิทยาลัยเทคโนโลยีสีพิพัฒน์อินเตอร์อยังคงมุ่งในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทักษะเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมลำเลิศวิชาการ